มันซื้อวางได้ก่อนนี่ ซื้อดำ ดำดำดำ เอ้ยสภาพ ตึกเพียว เฮียที่ดีครับ โอ้มาแล้วไว้เห็นตัวหนึงแล้ว <laughs> ขนาดว่า เห็นตัวหนึงแล้ว เบิ่งป่า <laughs> มาเมื่อกี้มันก็บ่อนนะก่อนที่บ้านเฮีย โอ้หลายตัวอยู่
ตึกมือละจักเทียแล้วแต่ไอ้
ยังว่าเป็นตะมันยังวะ
ว้ายจักเส้นนี่เนี่ยดิ
3 เส้น
ว้ายเป่งแซ่บคือหยังนี่ยายดอนว่าแต่ได้มาแล้วเรียกคัดไว้ตั้งหากนี่
ตึก นี่เทียที่สามโอ้
เจ้าได้
เทียที่สาม
เอ็นเกี่ยวตัวนี้มันบ่
เอ็นเกี่ยว
โอ้นี่สองเทียนี่ก็ได้หลายตัวเลยนี่ป้าด
อันว่าจะได้
บาเนี่ยเทียที่สามได้โอ้
ยายดอนเราเรียกออก
ตัวงาม เอามันขึ้นมาเป็นหมูเถอะ
แต่มันฟังเวิ้งเทียหลายก็นี่จ้ะ
ปาดขี่ยัดใส่ซองแข็งไว้แล้วมัก
คันแม่นฝังเขาแห่งสิได้หลายเนาะ
แซ่บก็ปลาซอยปลาซอยมันแข็ง
มันดีดีมัน
ว่าสิฟังเขา
ว่าสิปิ้ง
ฝังเขาเลยครับโอ้มันบ่อนดีไหม
คันนั้น ปิ้งแล้วคันกินบ่เบิดนั่นบ่เป็นตะกิน
มันมันไหม
มันดี
มันแข็ง
โอ้
เป็นไข่คืออันหมู
บ่อนรัดนาตัวบักแง่มั้งหั่น โอ้มีแต่ปลาอันเดียวไอ้ต่อยเอ้ยมีปลาเกียตัวหนึง
เฮ็ดมันก็จัง
ตะกี้ตึกอยู่หมองหันนั่นน่ะตอนนี้น้ำบกล่องหลายมันเลยตึกบ่ได้ ยืนตึกอยู่ทั้งๆนี่แหล้วนี่มองมา
โอ้หมานขนาดเลย
โอ้
อยู่นี่
กระเทือกคือเก่ามันบ่
เบิ่งสภาพครับ ต้นไม้ล้ม บุงพัง
ออกไปว่องกว้างตัว
โอ้หมานอยู่ครับนี่ หวานลงนี่ มันหมาน